ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
พูดถึงงานวันนี้เลยครับ
ออกงานค่ะก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่า ปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลย
ใช่
ก็เป็นครั้งแรก ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นานมาก
ปีที่ห้าที่เป็นเมืองคาน
ใช่ค่ะ
หลายคนยังคาดหวังกับเราเหมือนเดิม
ก็ เราเองก็ก็ก็มีความคาดหวังเหมือนกันละค่ะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยเราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นทุกปีอะเนาะ
แล้วปีนี้พิเศษด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจของชมอยู่แล้วนะก็ ทุกๆปีที่มีโอกาสได้ไปอย่างเงี้ยเราก็บางทีก็จะเห็นแบบเอ่อ spokesperson คนอื่นอะไรเงี้ยบางทีก็กระเตงลูกไปหรือว่าบางคนก็อุ้มท้องไปหรือว่า บางคน เจ็ดสิบกว่าอะไรเงี้ยก็ยังเดินอยู่อะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้า เราแบบว่าได้ ผ่านช่วงเวลานั้นของชีวิตแล้วเราก็ยังได้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าถ้ามี moment หนึ่งสักปีหนึ่งที่ที่ได้ทำในเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยก็ก็คงจะดีใจก็จริงๆก็ปีนี้ก็ตั้งตั้งใจว่า ว่า ด้วยช่วงเวลาด้วยการวางแผนอะไรทุกอย่างน่าน่าจะเหมาะเจาะทุกอย่าง
มันเป็นช่วงระยะเวลาสี่วันเลย
แล้วแต่เราไม่ตัดสินใจที่จะไปเดินหรือว่าเราตั้งท้อง
ก็ อย่างที่บอกค่ะคือชมก็ค่อนข้างจะวางแผนมาพอสมควรเพราะว่า ปีที่แล้วก็เคลียร์งานไปได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปีนี้ก็คือแทบจะ ก็อย่างช่วงที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างจะรับอย่างอื่นแบบเบาๆเลยแล้วก็ เล็งไว้แล้วว่าโอเคถ้าเป็นคานก็อายุครรภ์ก็คือห้าเดือนพอดี ก็เป็นช่วงที่ไม่แพ้แล้วแล้วก็เป็นช่วงที่เดินทางได้แล้วก็ คล่องตัวยังเป็นช่วงที่คือมันความอึนในตอนแรกอะไรเงี้ยมันมันหายมันหมดไปแล้วแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเคลื่อนไหวลำบากขนาดแบบว่าช่วงแบบโค้งสุดท้ายอะไรเงี้ย
ความเป็นห้าเดือนมันต้องไปเป็น
ก็จริงๆก็คือ มันพ้นสามพ้นสามเดือนแล้วอะค่ะก็จริงๆช่วงที่ ตอนนี้ชมก็รู้สึกว่าชมชิลแล้วเพราะชมสี่กว่าใช่ไหมคะก็สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชิลแต่ว่า เจ็ดปลายปลายแปดเก้าเนี่ยก็จะไม่ไม่ชิลละก็จะจะเป็นโปละ
อันนี้เตรียม
อย่างเราไปอย่างนี้เราต้องขออนุญาตคุณสามีไหมครับ
คุณสามีไปด้วยค่ะปีนี้
ชมเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับร่างกายของเรา
จริงๆคืออย่างที่ทราบกันว่าปีนี้เรามี partner ค่อนข้างเยอะอะค่ะก็ ทั้ง L'Oreal เองทั้งทีมทีม global เขาก็รู้ว่าเราว่าเรา ว่าเราท้องอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆเขาก็รับมือกับพรีเซนเตอร์ที่ท้องทุกๆปีอยู่แล้วก็ปีที่แล้วก็มี มี Blake Lively เงี้ยค่ะก็เขาก็เขาก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้อง รับมือกับเรายังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ปีนี้เราก็มี L'Officiel แล้วก็ Chopard ที่เข้ามาดูแลแล้วก็ทำให้ชมเบาใจในหลาย ๆ เรื่องไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดิวเรื่องชุด หรือว่าเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย detail เรื่อง schedule ต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนก็ก็ตั้งใจทำก็ใช่
คลิปเรา
เพราะฉะนั้นชมก็ทำใจสบาย ๆ ไป แล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงแค่นั้นเอง
ในส่วนของชุดและชมเพราะคนจะคาดหวังว่าเราต้องฟูฟ้าฟงเฟ้
ก็ก็ ฟูฟ้าฟงเฟ้ง
ซอยไปซอย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็ก็ปีนี้ L'Officiel ก็จริงๆก็ L'Officiel ก็มีส่วนช่วยชมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็อย่างที่เราเห็นกันในสี่ลุคของปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ก็เรื่องของการ collaboration เราก็น่าจะชัดเจนขึ้นเราก็มีส่วนในการมีมีการทำการบ้านไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่ปีนี้เราข้อจำกัดเรื่องสรีระเรามันไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ ตอนนี้ก็จะเป็นการพลิกแบบ คร่าวๆไว้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้เจาะจงเพราะว่า ปีนี้ต้องเดินทางล่วงหน้าเพื่อที่ไป fitting เพราะว่าการ ชุดอาจจะต้องใช้เวลาในการในการปรับอะไรอย่างเงี้ย
ในการปรับแก้ ชมชุดมันต้องลดความหนักหรือความฟู่ฟ้าลงไหมชม
หรือว่าโฟกัสให้เห็นว่ามี
คือจริงๆชมเรื่องโฟกัสเนี่ยชมตั้งใจมากชมอยากให้ชมอยากให้เห็นมากแต่ว่าเท่าที่คุยกับทีมงานอะไรเงี้ยฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็
เออ
เขาก็บอกว่า you ไม่ได้ดูท้องเลยอะไรเงี้ยในสายตายิ่งถ้าเทียบกับคนยุโรปอะไรเงี้ยค่ะมันจะดูก้ำกึ่งด้วยซ้ำมันจะดูเหมือนแบบมีพุงมากกว่า เหมือนคนมีพุงมากกว่าอะไรเงี้ยก็ก็เลยคิดว่าแต่ว่าชมก็ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์แต่ที่คือบัมชมอาจจะแบบว่าชัดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมทำให้โจทย์มันยากขึ้นกว่าเรื่องชุดแต่ชม
อาจจะหุ่นเหรอคะ ก็มันก็มีข้อจำกัดอะค่ะเพราะว่าบางอันที่ถ้ามันไม่สบายช่วงท้องอะไรเงี้ยมันก็ก็ก็อาจจะต้องข้ามต้องเว้นไปแล้วก็คือในช่วงแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เนี่ยตำแหน่งของท้องมันก็อยู่ไม่ไม่สูงต่ำไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมันเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องหา choice ไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็แล้วก็ต้องบินล่วงหน้าหลายวัน
แสดงว่าต้องมีชุดสำรองเหมือนกัน
ก็มีเตรียมไว้ค่ะแต่ว่าทุกอย่างยังไม่ได้
คุณน็อต
final
คุณน็อตว่ายังไงบ้าง
เดินเดินกี่ชุดครับปีนี้
คุณน็อตว่ายังไงบ้างขอร้องหรือว่าให้ระวังยังไงหรือว่า
ก็จริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเราค่อนข้างเราค่อนข้างจะแกไม่ค่อยจุกจิกอะไรกับชมมากอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็รู้ว่าปีนี้ต้องไปเขารู้แค่นั้นว่าปีนี้เขาต้องไป
ตั้งใจ เขาก็ยอมให้ไป
ก็ไปก็จริงๆคือทาง L'Oreal ก็ค่อนข้างจะสบายใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือจริงๆตั้งแต่แรกที่ L'Oreal Thailand ทราบว่าเออชมมีน้องอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าก็ก็ถามความสมัครใจเราว่าชมโอเคไหมเราไม่บังคับนะเราแบบไม่ฝืนนะเราไม่แบบเราจะไม่ทรมานคนท้องนะอะไรเงี้ย แต่ชมบอกว่าเออมันเป็นความตั้งใจของชมแล้วคือชมก็ plan ว่าชมอยากจะมีน้องปีนี้จริงๆแล้วก็ชมก็ตั้งใจว่าชมอยากจะทำในเวอร์ชันนี้เพราะชมรู้สึกว่า moment นี้มันเป็น moment ที่มันมันพิเศษมากๆแล้วก็มัน ชมมีความรู้สึกว่า ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันเราอยากจะ celebrate moment นี้แล้วชมก็อยากจะ inspire คนอื่นๆที่ ที่ดูอยู่ว่าแบบ เอ้ยเราความเป็นแม่มันมันสวยงามนะแล้วเราก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดกับคำว่าแม่ในคำจำกัดความแบบเดิมๆอีกต่อไปอะไรเงี้ยก็
อืม ออกจากกรอบ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ ได้เห็นแล้วก็เพราะว่าจริงๆชมว่ามันมีผู้หญิงหลายๆคนที่พอเรามีภาระหน้าที่มีความเป็นแม่มีอะไรเงี้ยเราต้อง drop อะไรหลายๆอย่างของตัวเองลงเพราะว่าคำว่าแม่มันภาระมันยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็หลายๆคนสูญเสียความเป็นตัวเองหรือความมั่นใจความอะไรเงี้ยแบบมันหลายเรื่องอะร่างกายเปลี่ยนแปลงแบบอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า ชมอยากจะใช้โอกาสตรงเนี้ยคือทำให้ทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมา
เออ
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่รู้สิชมว่ามันเป็น moment ที่สวยงามแล้วก็ แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนแบบว่ามา celebrate กับชมแล้วก็
อืม
ชมก็ดีใจที่ ทาง L'Oreal ก็ร่วมก็ก็ยินดีที่จะร่วมเดินทางไปกับการเดินทางครั้งนี้ของชม
แต่ของเรา
ชมชมมีชมมีบอกลูกไหมว่าแม่จะพาไปเดินนะลูก
ก็มีบอกบ้างแต่ตอนนี้มันยังไม่มีหูนะ ว่าเขาจะได้ยินตอนประมาณยี่สิบสี่สัปดาห์แต่ว่าก็โทรจิตไปก่อนตอนนี้ก็มีบ้าง
แต่ของเราพิเศษว่ามันแฝดไงชู
ค่ะ
มันสองคน
สรุปว่าคือเป็นลูกชายฝาแฝด
ใช่ค่ะ
ทราบทราบข่าวข่าวนี้แต่เมื่อไหร่ทราบข่าวนี้
เป็นเออเออเป็นมายังไง
ก็ทราบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขารู้เร็วอะค่ะเพราะว่าสักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สัปดาห์เนี่ยก็ตรวจเลือดได้แล้วแล้วก็คือ ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ยจะหลุดมาในกระแสเลือดเราค่ะแล้วก็แล้วก็มันก็จะบอกได้ถึงแม้ว่าอวัยวะเขายังไม่โผล่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มันจะจะทราบมันจะ
ชี้ชัดได้
การที่เป็นแฝดมันจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยไหมคะ
ชี้ชัดได้ ก็ทุกคนก็ว่าอย่างนั้นแต่คือชมก็ไม่เคยท้องเดี่ยวชมก็เลยไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงว่าเออท้องคนเดียวมันหนักนะหรือว่าคือชมก็บ่นไม่ถูกเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือ คนที่เขาเคยท้องมาแค่แบบคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็ว่าหนักแล้วแล้วเขาก็ imagine ว่าสองคนมันก็ อาจจะหนักกว่าหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆชม confirm ได้เลยคือฮอร์โมน เอช ซี จี สูงมากแล้วเพราะฉะนั้นจะจะแพ้จะแพ้
moment ที่
อัน
แน่นอน
ทราบว่าได้ลูกแฝดรู้สึกยังไง
นี้คือชมตั้งใจจะมีแฝดเลยใช่ไหม
หรือว่าอันนี้เป็นธรรมชาติ
ตั้งใจเลย
ก็จริงๆเราก็เรามีปรึกษาคุณหมอบ้างค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือชมอยากได้ไทม์ไลน์นี้เพราะฉะนั้นก็ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาก็ฟิตร่างกายมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็มาตัดสินใจตอนช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยชมก็แบบมีคุยคุยกันกันในทีมที่กองถ่ายเหมือนกันคุยกับพี่เคนพี่มิกอะไรเงี้ยเขาก็ชอบคุยเรื่องลูกกันไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คุยกันก็เอาไงดีรอปิดกล้องดีไหมหรือว่าไงทุกคนก็แบบยุว่าลุยเลยลุยเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออเราเราปล่อยเลยแล้วก็ ก็ด้วยความที่เราดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอดแล้วก็เนาะก็ปรึกษาคุณหมอด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ได้ตามเวลาที่เราต้องการ
แบบนี้เป็นกรรมพันธุ์มาจากทางพี่น็อต
ด้วยวิธีธรรมชาติใช่ไหมครับ
พี่น็อต
แฝดธรรม
เออจริงๆทางบ้านพี่น็อตก็มีก็มีแฝดค่ะก็พี่สาวพี่น็อตก็มีลูกแฝดแล้วก็คุณปู่ของชมก็อันนี้ชมเพิ่งทราบนะเพราะว่าชมไปอังกฤษมาแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ชมก็ไปเยี่ยม เอ่อคุณอาคือน้องของคุณพ่ออะไรเงี้ยก็นัดทานข้าวกันเจอกันแล้วก็เหมือนเราก็บอกข่าวดีเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าปู่เราเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกับน้องชายฝาแฝดแต่ว่าเขาเขาเสียไปตอนคลอดอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือวิธีธรรมชาติใช่ไหมชม
ก็ถ้าจะบอกว่าไม่หาหมอเลยเนี่ยคือโกหก ก็มีหาหมอบ้างมีหาหมอบ้างค่ะ
แต่คือได้ทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้เป็น
ก็ต้องมีบ้างมีบ้าง
ก็คือนับไข่กันไอ้นับเดือนนับวันกันไป นับเดือนจาก
เป็นการฉีดเชื้อหรือเปล่า อะไรนะคะ อันนี้ขอคุยกันในบ้านแล้วกันนะกรรมวิธีไหน ค่ะ
แล้วตอนนี้คือ
ที่บ้าน
ดูแลได้ลูกฝาแฝด
ดูแลขนาดไหน
ลูกชายด้วย
ก็ปกตินะก็ไม่ไม่ได้อะไรแบบว่าพิเศษมากคือเขาก็ดูแลเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะก็ เอ่อ เพียงแต่ว่าก็คือถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเรานิดอะไรก็ ก็พยายามหามาให้อย่างเงี้ย
ช่วงแรกเห็นว่าแพ้แพ้หนักมาก
ก็แพ้หนักอย่างที่อย่างที่บอกคือระดับฮอร์โมนมันมันสูงมากอะไรเงี้ยพอคือคนปกติเวลาเขาจะไปตรวจ เอช ซี จี อะไรเงี้ยเขาคือห้าหกร้อยเนี่ยก็คือสูงแล้วแต่ว่าวันแรกที่ชมไปตรวจคือชมได้แบบ สองพันหกร้อย คือ
พี่ชมคะได้ยังคุณปู่คุณย่าเตรียมรับขวัญหลานยังไงบ้างคะเขามาทีเดียวสองคน
ตอนนี้เหลือแต่ย่ายาย เหลือแต่ย่ายาย ก็จริงๆก็คงตื่นเต้นกันแหละค่ะคือคุณแม่ชมก็ช่วงนี้ก็มาหาบ่อยอะไรเงี้ยก็จะมาหาบ่อยคือถ้าอย่างถ้าช่วงไหนถ้าคุณน้องต้องไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยแม่ก็จะมานอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนช่วงชมแพ้ชมก็ จะทานแต่กับข้าวที่แม่ทำอะไรเงี้ยก็จะเรื่องมากมากตอนแพ้
เห็นว่าสามเดือนแรกใช้สิทธิ์คนท้องเต็มที่เลย
ชมใช้ตั้งแต่พอชมบอกว่าชมจะปล่อยแล้วนะชมก็ใช้เลยใช้เลย
แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะเรามีอาการอะไรอยู่ไหม
ถอยไปหน่อย
ก็ไม่ไม่มีแบบว่า วินเวียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแล้วก็ทานอาหารรับรู้รสชาติทุกอย่างทานอาหารอร่อยแล้ว
อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย
อ่อนเพลียมีบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยคือถ้าทำอะไรแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งสติก่อนไม่ได้แบบไม่ได้ดูจังหวะอะไรเงี้ยแบบว่าลุกปุบปับอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าอุ้ยทำไมหอบ <laughs> ทำไมฉันหอบอะไรเงี้ยค่ะก็ทำอะไรก็จะเหมือนเราช้าลงนิดนึง
ชมอย่างมึงรูปที่ลงออกกำลังกายคนละมองอุ้ยท้องสี่เดือนแต่ยังดูเป็น
แต่ยังดูฟิตอยู่เลย
ตรงนี้เรายังไงบ้าง
ก็มันก็คือที่เห็นก็คือมีแค่ลูกชมไงคะ คือมันไม่มีพุงอะค่ะก็มีแต่ข้างในก็คือลูกล้วนๆค่ะ
ยังตั้งใจจะออกกำลังกายต่อไป
ก็ตั้งใจจะจะออกไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า แปดเดือนอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ <laughs> ก็คือก็คงคงดูดูสภาพไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้คุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอะไรก็ก็ให้ให้ขยับได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ instructor เราทุกคนก็เรียกว่า ก็มืออาชีพอะแล้วก็ดูแลคนท้องกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ออกกำลังกายอย่างปลอดภัย
ใช่
สุขภาพน้องเป็นยังไงบ้างล่าสุด
ตัวโตค่ะตัวโตค่ะก็หลายคนก็จะบอกว่า ชมต้องทานบ้างนะคะแบบอย่าห่วงสวยมากเดี๋ยวลูกตัวเล็กคือจะบอกว่าลูกลูกตัวเล็กอีกลูกตัวโตค่ะคือชมซาวครั้งล่าสุดเขา ตอนสิบหกวีค่ะแต่ว่าไซส์เนี่ยคือนำไปสิบแปดแล้ว ทั้งสองคนก็คือก็คือน่าจะ
เกินความคาดหมาย
เกินน่าจะตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ
อย่างนี้เอมมี่เอาท้องมาดูมาชมไหมครับเพราะว่าเออนางก็อยากมี
ก็ไม่รู้นะก็บางวันบางวันก็แบบไม่อยากมีละอะไรก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาลมเพลมพัดอะไรเงี้ยเออ
สัญชาตญาณความเป็นแม่เป็นยังไงไหมคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกมันช้าลง
เก็บรองเท้าไง
ช้าลงแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยค่ะคืองงว่า เฮ้ยนี่ฉันเป็นแม่ชีหรือว่าเป็นแม่
ณตอนนี้สะดวกแบบ
ใช่สะดวกแบบนี้ก็คือ คือไม่แบบ คือมันนิ่งมากอะแล้วมันคือ เรื่องอะไรที่เราเคยยี่หละมันก็คือไม่ยี่หละนึกออกไหมคือเหมือนกับว่าเรารู้ว่ามันมีอะไรที่สำคัญกว่ามากๆแล้วในชีวิตเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่มัน เรื่องไร้สาระบางเรื่องที่ไม่เคยที่เคยตัดไม่ได้คือมันตัดไปได้เลยตอนนี้
ช่วงหลังจากกลับจากคานแล้วจะหา
อย่างอย่างรองเท้านี่คือพี่น็อตเขาเห่อหรือว่าไงฮะ
รองเท้าก็ ก็นิดหนึ่งก็คือจริงๆเรื่องของเรื่อง
เออเรื่องของ
ชมได้มาก่อนคู่หนึ่งก็มีคนให้มาคู่หนึ่งอะค่ะก็ แต่ว่า เขาให้มาคู่เดียว <laughs> ก็ให้มาคู่เดียวก็เสร็จปุ๊บก็เลย พี่น็อตเขาก็เลยไปหาอีกอีกคู่หนึ่งมาอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ชมนี้ตั้งใจคลอดธรรมชาติ
คงไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าเป็นแฟน
แต่พอหลังกลับมาจากคานนี่คืองานบัน
น่าจะ
จะเบรกเลยใช่ไหม
งานงานก็คือจะทำแต่รายการอย่างเดียว
ก็คงมีรายการแล้วก็ชมก็ยังมีคิวถ่ายโฆษณามีอะไรเงี้ยเดือนหกเดือนเจ็ด
ยังทำโฆษณาอีก
ใช่ก็ยังก็ยังทำอยู่อะค่ะแต่ว่าก็คือเนี่ยละครชมเหลือวันวันพุธเนี่ยชมปิดกล้องแล้วคิวปิดก็จริงๆถ้าจบละครทุกอย่างมันก็เบาแล้วเพราะว่าคือทุกคนก็ เป็นคนท้องมันดีเนาะแบบ ทุกคนแบบเออแบบว่า
มีคนเอาใจ
ทุกคนจะแบบว่าคือจะเข้าใจ condition เราอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่นัดเราเช้ามากจะปล่อยเราเร็วจะไม่ให้เรายืนอะไรเงี้ยใช่ก็เราก็ทำแบบเออ ชิลๆไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่
เราจะมีโอกาสเจอกันอย่างเงี้ย เราจะมีโอกาสเจอกันไหมฮะกลับจากคานแล้ว
ก็ก็มีนะมีก็จริงๆก็มี มีชมมีอีเวนต์มี
รับงานรับงานรับงาน
มี
เจอกันนะเจอกันงานนั้น
อ่าไม่ไม่ไว้สงกรานต์หน้าไว้สงกรานต์หน้าไว้สงกรานต์หน้า
รับงานหน้าถามชื่อลูก
อ่าโอเค